ตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 ในอินเดียโดยเฉพาะเมืองมุมไบนะคะซึ่งถือว่ามีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ2ของอินเดียเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์โควิด-19
คือต้องขอเล่าย้อนความเล็กน้อยนะคะ ที่
ค่ะ
ครับ
อินเดียเนี่ยเราประสบกับการระบาด2ระลอกใหญ่ ระลอกแรกเนี่ยก็คือในช่วงปีที่แล้วตลอดปี 2563 เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็ขึ้น จุดสูงสุดในช่วงเดือนกันยายน ซึ่ง รัฐมหาราชตราเนี่ยเป็นรัฐที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอินเดียมาตลอด อันดับการเพิ่มการติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ 10,000 20,000 ไปเรื่อยๆจนถึง วันหนึ่งที่เพิ่มจาก 300,000 เป็น 500,000 ภายใน1เดือน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาตรการที่ทางรัฐบาลอินเดียใช้เนี่ยก็คือใช้มาตรการล็อกดาวน์ทำให้ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อได้ค่อนข้างดี การติดเชื้อก็ค่อยๆเริ่มลดลงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีนี้นะคะ การติดเชื้อเหลือเพียงแค่
อืม
9,000 คน
ค่ะ
ครับ
แต่แล้วระลอกที่2ก็เริ่มระบาดหนักอีกครั้งในช่วงเดือนเมษายนค่ะหลังจากที่มีเทศกาลต่างๆของทางอินเดียเนี่ย คราวนี้ สูงสุดวันละ 400,000 คน
อื้อฮือ
โอ้ค่ะ
แต่ 400,000 คนต่อวันค่ะแล้วแต่ว่า รัฐบาลของรัฐมหาราชตราเนี่ยเขาก็มีบทเรียนจากการระบาดรอบแรกก็ทำให้มีการเตรียมพร้อมมากขึ้น
ครับ
เช่นมีการตั้งศูนย์กระจายออกซิเจนตั้งศูนย์โรงพยาบาลสนามเพิ่มให้มีเตียงรับรองได้ถึง 30,000 เตียงเป็นเตียง
อืม
โรงพยาบาลสนามนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดผู้ติดเชื้อเนี่ยหากมีอาการไม่มากก็จะให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านตามอาการซึ่งจะพิจารณาจากอัตราค่าออกซิเจนของผู้ติดเชื้อค่ะว่าอยู่ในระดับไหนเพราะฉะนั้นมันก็เลยช่วยบรรเทาการ ขาดแคลนเตียงแล้วก็ออกซิเจนได้ค่อนข้างมาก จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยอดติดเชื้อในรัฐมหาราชตราหรือว่ามัธยประเทศกัวแล้วก็คุชราชที่อยู่ในเขตกงสุลของสถานกงสุลมุมไบเนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าเคสต่อวันค่ะ
อืมลดลงมา จำนวนมากเลยนะครับ
มาก
อย่างชัดเจนเลย
ค่ะใช่
จากแต่ก่อนที่ติดเยอะตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าระบบสาธารณสุขของอินเดียนี่ล่มสลายเลยนะฮะ
ใช่
จริงไหมครับตรงนั้น
ก็มีผลเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยประเทศอินเดียก็เป็นประเทศที่ระบบสาธารณสุขค่อนข้างไม่ได้แข็งแรงมากอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเนื่องด้วยประชากรของประเทศเนี่ยมีถึง
ครับ อืม
1.3 พันล้านคน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า ปริมาณเตียงออกซิเจนทั้งหลายเนี่ยไม่ได้มีเพียงพอสำหรับคนทั้งประเทศขนาดนั้นพอมาเจอสถานการณ์การแพร่ระบาด
อืม
พร้อมกันแบบนี้ มันยิ่งรับมือยากมากโดยเฉพาะบางเมืองอย่างข่าวที่เราเห็นที่ผ่านมา
ครับ
ที่จะต้องมีการ ทำข้างทางหรือว่าขาดแคลนเตียงบางทีรัฐ นะคะเขาไม่ได้มีการแพร่ระบาดหนัก ในครั้งที่หนึ่งทำให้การบริหารจัดการ
อืม
ในครั้งนั้นน่ะ อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับทางมุมไบ
ค่ะ
อืมครับอันนี้เป็นสำหรับเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะครับมหาราชตะนะครับที่เกิดเหตุการณ์ทีนี้มาที่มุมไบซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ2แล้วครับตรงจุดดังกล่าวเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
มาตรการหลักที่ทางรัฐบาลอินเดียใช้ในการรับมือก็คือการล็อกดาวน์ประเทศค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นการประกาศล็อกดาวน์แบบ completely แล้วก็ทันใดโดยที่ไม่ได้มีการ เตือนให้ประชากรทราบล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
อืม
ในวันที่ 10 มีนาคมทุกอย่างปิดหมดค่ะ มีรถไฟ ระบบขนส่งสาธารณะปิดสนามบินปิด ร้านอาหาร โรงเรียนศาสนสถานทุกอย่างปิดหมดเลยกลายเป็นเมืองร้างเพราะฉะนั้นผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนว่ามากมายมหาศาลจริงๆแต่ว่า
อืม ครับ
ทางสาธารณสุขในเมื่อไม่สามารถที่จะ รองรับเพียงพอเขาก็จะต้องเลือกที่จะรักษาชีวิตคนเอาไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วคนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ที่เมืองมุมไบล่ะคะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดยังไงบ้างคะ
ก็คงจะต้องแบ่งเป็น2กรณีสำหรับกรณีของคนที่ติดเชื้อแล้วก็คนที่ไม่ติดเชื้อนะคะ
ค่ะ
ในมุมไบมีคนไทยคือเราคาดการณ์ว่าในเขตกงสุลก็คือรัฐมหาราชตรารัฐมัธยประเทศรัฐกุจราตและรัฐกวน น่าจะมีคนไทยประมาณ 2,000 คน ซึ่งการระบาดระลอกแรกเนี่ย คือทุกคน ใจมากเพราะไม่เคยมาก่อนทางสถานกงสุลใหญ่มุมไบก็มีการจัดเที่ยวบินเพื่อเคลื่อนย้ายคนไทยกลับประเทศไทยจำนวน5เที่ยวค่ะ
อืมครับ
เราก็ได้ส่งคนไทยกลับประเทศไทยประมาณ890คน หลังจากนั้นก็ยังมีทางเมืองนิวเดลีทางไนเกากาตาที่จัด
อืม
ไว้เหมือนกันก็ค่อยๆทยอยกลับไป จากมุมไบเนี่ยกลับไทยไปประมาณ กว่า 1,000 คนค่ะ แต่ก็คาดว่ายังน่าจะยังมีประมาณ600ถึง800คนที่ยังอยู่นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ทีนี้ คนใดที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะเขาติดต่อมาที่สถานกงสุลใหญ่แล้วก็จะช่วยประสานกับทางรัฐบาลท้องถิ่นในการหาเตียงให้รักษาพยาบาล อย่างบางรายอาการไม่ได้รุนแรงมากเราก็จะส่งยาส่งสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปให้แล้วก็คอยติดตามอาการว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงขั้นที่จะต้อง รักษาด้วยที่โรงพยาบาลหรือต้องการแพทย์หรือยัง ซึ่งก็โชคดีว่าคนไทยในอินเดียเนี่ยในเขตมุมไบ อาการไม่ค่อยมากค่ะ มีหนึ่งท่านที่เสียชีวิตค่ะ
อืม ครับ เขาสามารถที่จะดูแลรักษาที่โรงพยาบาลที่นั่นได้เลยใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องนั่งเครื่องกลับมารักษาที่เมืองไทยใช่ไหมครับ
ในช่วงที่ในเขตของทางนิวเดลีนะคะตอนที่
ครับ
เตียงยังไม่ได้ขาดแคลนมากก็สามารถรักษาได้เลยค่ะคือทั้งคน
อืม
อินเดียเองคนต่างชาติเองเนี่ยสามารถเข้ารับการรักษาที่อินเดียได้หมด
อืมครับ คือแล้วแต่เมืองใช่ไหมครับบางเมืองก็คนอาจจะล้นบางเมืองก็อาจจะมีจำนวนเตียงที่ว่างที่จะรับการรักษาได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งจำนวนมากหลายๆรัฐเนี่ยมีเตียงพอนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นในช่วงที่พีคสุดในช่วงสงกรานต์จริงๆที่ทางนิวเดลีเขาประสบปัญหาแต่ว่าโดยรวมทาง รัฐอื่นๆเนี่ยก็ยังพอที่จะรับมือได้ไม่ได้เลวร้ายไปพร้อมๆกันทั้งประเทศอะค่ะ
อืมค่ะ
อืมครับส่วนใหญ่กลุ่มคนไทยที่อยู่ที่อินเดียเนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรแล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อไหมครับ
เป็นโชคดีที่คนไทยเนี่ยค่อนข้างระมัดระวังตัวอย่างมากนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้เราค่อนข้างดูแลรักษาตัวที่ดีแล้วก็เก็บตัวค่อนข้างดี ทำให้เราติดเชื้อค่อนข้างน้อย
อืม
โดยมากเนี่ยที่คาดการณ์ว่ามีอยู่ประมาณ 600-800 คน ก็จะประกอบด้วยประมาณจำนวน 100 คนที่เป็นครอบครัวกับของคนอินเดียนะคะก็จะมีคนที่เป็นนักเรียนตอนนี้มีอยู่ประมาณ
อ๋อ
20 กว่าคนในเขตกงสุล
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนหน้าที่จะมีโควิดระบาดเนี่ยเรามีนักเรียนประมาณ 200 กว่าคนค่ะแล้วก็กลับประเทศไทยตอนที่เริ่มแพร่ระบาดรุนแรง แล้วก็มีคนที่มาทำงานเนี่ยประมาณ 40 คน แต่ก็มีบางส่วนที่มาทำงาน แบบที่ไม่ได้มีวีซ่าถูกกฎหมายนะคะอันนี้อาจจะมี
ค่ะ
อืม
จำนวนมากหน่อยประมาณ 300-500 คนซึ่งเราก็ไม่ได้มีจำนวนที่แน่ชัดแต่เป็นจำนวนคาดการณ์จากการประสานงานติดต่อกันค่ะ